เก็บ น่ะ เริ่มร้อนไหล สว่างแล้วจ้า จะสว่างแล้ว ใกล้ถึงเขาแล้วจ้า ออกจากบ้าน ออกจากชลบุรี 2 ทุ่ม ตอนนี้ยังบ่ถึงเขาช่องตะโกเลยจ้า ทุกเลน ทุกทาง ทุกเส้นทาง
เหลือกี่กิโล
หมดเลยพี่น้อง เต็ม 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 ฟ้าแจ้งจ่างป่างเลยพี่น้อง ปกติเวลานี้ใกล้ถึงบ้านแล้ว ผิดปกติ
ที่เราเจอ
โอ้ย คุณ เบิ่งรถ
ยังมันเคิ่งทางอยู่เว้ย
บ่ทันได้ขึ้นเขาอยู่แหม จอดเข้าห้องน้ำก็เลยพี่น้อง
แล่น 2 มื้อ
700 กว่าโล ใช้เวลาแล่นอยู่ 2 มื้อพี่น้อง 5 โมงแลงก็จะฮอดบ้านบ่พี่น้อง อะไร
ไม่รู้ มันไม่รู้พูดอะไร ไอ้ตอง นิ่งอยู่
เขาบอกว่าอย่าแซง แล่นเลนเดียวเด้อ เลนเดียวเด้อ ว่าซั่น ไปพี่น้องไป เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม มอง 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 อ่ะ แค่นี้แหละพี่น้อง บอกว่าขอบ่ถึงบ้านง่ายดอก